พักเบรกพักเบรกพักเบรก พักกันหัวจุ่มมันรุ่นเลขรุ่นเบอร์อยู่หันพี่น้องเอ้ย นางผู้บ่ฮู้เรื่องว่าถึกเลขบ่ถึกเลขบ่เลขออกอิหยังบุยังบ่รู้จ้ะ ออกระเบาะ ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่าง ท่านสิกินมื้อนี้นะ เลขเก้าหนึ่งแหงเจ็ดเจ็ด มีคนถึงแล้วจ้า
ตกลงออกอะไรเลขนะ
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดกันยังวะ
โอ้ย ว้าวไม่เดี๋ยวนี้ก่อนสิเบิ่ง เกี่ยวสิซับเบิ่ง
ตบปากกันได้เช้าได้ ตบตบท่านสิไปตบเลยตบปาก
ตกลงเลขออกหยัง
ข้างล่างน่ะเจ็ดเจ็ดข้างบนน่ะเจ็ดแปด
โอ้ย
กะอีลีนี่
มื้อนี้ค่อยซื้อเลขมีแต่เจ็ดเจ็ดคือกัน
เจ็ดเก้า
แต่บ่มีเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดน่ะออกข้างล่าง
โอ้ย
บ่ได้คูณบ่
บ่ได้คูณบ่
โอ้ยอยากเศร้าเป็นกระเทยมื้อนี้วันนี้เด้
เช้าไปใช่อีน้อย
บ่มีไผถูก
บ่มีใครถูกนั่งกัน
ยายน่ะมาเอามาหายายรุ่นก็บอกว่าโอ้ยฝันนะดิ ฝันได้อัน ข้ามไปไทย
คือบ่ซื้อใส่อีอันนี้ก็ดี
ยายที่ข้างหน้าบ้านน่ะ เมียพญาสบู่ ยายยังก็ ป้าแต่นั่นเพิ่นฝันได้คั่วซีนคั่วเนื้อ น้ำเลขเสืออีกโอ้ยเสือกินหัวอหลี
อืม
เสือกินหัวบาดนี้ตะกี้กินหัวเสือเสือกินหัว
เสือกินแล้วมันโอ้ยอยากหายเด้ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดโอ้ยใกล้เคียงกันเนาะ
เอ๊ะบ่ได้ซื้อ
เลขตอง
พอดีตัดจงหนุ่มนี่พอดีงาม
เลขตองเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปด
บ่แห้งก็แห้งเด้ โอ้ยเนาะ
เผาเกี่ยวเผาเกี่ยวเผาปั้นจังได้สิได้กินข้าวไหม
เทเงินซื้อเลขไปซื้อ
ซื้อ เจ็ดหนึ่ง
กินเป๊ปซี่อีกบ่ดีกว่าบ่ว่าเนาะ
เขาเก่ายังลายบ่เอ้ย
เอา
ยายแหละ
แปด
เขาเก่านี่ยังลายบ่
แปดเจ็ดอีกไหม
ขายเบิดเลยดิเอาเลขกันแล้วสิชวนขาย
แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ด
มาเจ็ดอะไรหรอ
ขายขาย บ่ทันกูดอกบอก
ก็มีมากเลขเจ็ด
เจ็ดสี่ก็ซื้อ
คนขาย
ไว้ขนาดกันขาย
ว้ายเงินเดี๋ยวจะเบิดเดี๋ยว เจสวีเดี๋ยวนี่สิทาขายเขาใหม่เลย
ไปได้เห็นเขางามนะนั่งบ่ติดเลยนะ โอ้ย
เฮ้ย บ่มีแห้งเกี่ยวเข่าได้สิขึ้นก็
นั่นเด้
โอ้งัวควงสีห่านี่
ที่ขึ้นแล้วบ่ถึงบ่ถึงเลข
บ่มีแห้งเกี่ยวหรอบ่
ย้อนมาบาน้ำนางห่านแล้ว
บายยังอีกเลย
เออ
เจ้าอ้าวเราบา
จะแก้ชินแก้เชื่อแล่นอ้อมเทียงนั่น
ดีเลยนะ
โอ้ย
ผู้ย่านออกก็ยัง
<laughs> พ่อใหญ่ชิเลอย่านไข่หัวลูกหัวโกนอืมก็เลยบ่ให้นางถือ
แก้โตใหม่มาเล่นอีน้อย
บ่ถือพี่น้องเอ้ยบ่มีไผ ยายหนักข้างบ้านก็บ่มีไผถือ ยายไปตรงไปแตะป้าถ้าก็มาแต่เช้าบ่ได้มันมาให้ชุดเลขให้ฮู้ละห้าบาทฮู้ละ สองพัน กีบ พากันนำกันว่าซั่น
เอาบ่ได้เป็นแม่ขายเลขเนาะ
นำเลขเสือกับเลขผึ้ง
สิเป็นแม่ขายเลขเคยจังได้เงินเนาะ มามาขายให้เจ๊เด้
ฮะ อ่ะ
โลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน ซื้อเลขไปก็โดนกินก็คล้ายๆกันกับคนที่ดวงไม่ดี
โอ้ยถือเจ็ดเก้าออกเจ็ด
อย่างน้อยนึง นะ
ตูน่ะแหละตูคือบ่ยับลงมาแน่ค่ะ
สามมาซื้อเจ็ด สามมาซื้อหกหกสี่ออกเจ็ดสี่แล้วผิดตัวเดียว
โอ้ยทั้งบนทั้งล่าง
ไปใส่ก็ย่าปีหน้าใหม่ปีนี้ก็ใหม่
อืม
โอ้ยบักกาแฟมึงตายมึงแท้ๆขึ้นไปนี่นี่ให้บักกาแฟฆ่าไผ่พี่น้องเอ้ยอุตส่าห์บ่บอกไผ่ได้ยันยันเขาเจ้าบ่ถึกน้ำก็เลยบ่บอกนะพี่น้อง
ซื้อพันมันได้
บักกาแฟฆ่าไผ่นั้น
ชื่อ
สามเจ็ดหนึ่ง
ลงไปเบิ่งด้วงเฮานะ
บักกาแฟฆ่าไผ่นะสามเจ็ดหนึ่งพี่น้อง
มองมันงามเลยมองที่ได้จะไปเบิ่ง
บาทสองโตนมันฆ่าไผ่นะสามหา
พันเขานะปีนี้นะว่าเว้ากันนะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เนาะ
บักกาแฟคาบให้นะก็สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
อืม
อืมแบบเก้ากับหกจังสินะ
เออ
อืม
เชื่อตรงๆเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้เบี้ยนได้เบียด
มันออกแล้วจังตาสว่าง
เลขเก้านั้นมาอยู่ทางหน้าพี่
อืม
เอาเลยเจ้าไม่ใช่ทางหน้า
แม่อิ่มคันซื้อเจ็ดเก้านะ เออเขาก็ยังว่าเลขแปดเน่าเขายังว่า
อันนี้ก็ได้
แทนที่มันสิเอา
โอ้ย
ออกมาตายอีเงี้ย
โอ้ย
เลขเอียงเนาะ
เจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ด ถ้ามันห่างมองเจ็ดแปดนะก็ใครอยู่
ก็ดี
ใครแต่แม่ลูกอ่อนบ่ได้ซื้อ จ่ายมาเด้อค่ะ เกี่ยวเขา
เลขแต่ละโตก็
จ่ายค่าเลขเนี่ย
เด้อ
คือเก้าสแปดหกแปด
เลขแต่ละโตก็เปรียบเทียบไปทั่วที่ทั่วเจโอ้ย
เก้าเจ็ดแปด
ปั๊บไปเลยแตก้
โอ ย
เอาอีกเลย
นี่เกี่ยวประดับก็จะมานี่พี่น้อง
ออกมาได้จะใช้รถอะไร
สิโทรไปด่าแม่เลขกับแม่เคล็ดแม่ขวง
โอ้
<laughs>
บ่ถือ
บ่มีแห้งเกี่ยวเข่าแล้ว
เนาะ
เลขบ่ถือ
ป่านนั้นว่าโอ้ย
จะได้เงินจะได้เงินหกสิบพัน
ป่านนั้นว่าถือสิเอาไอติมลงมากินปัดโอ้ยแสดงว่าเขาเจ้าบ่อยากพี่น้องเอ้ย
หิวไอติมใส่กระติกลงมา เช็คมึงดู
เออ ไปเบิ่งน้องงัวนะ
แม่แล้วนอนรับอยู่ปะจ๊ะ
ไม่ใช่บักตัวหนึ่งมันไปใช่
อ่ะ
มันไปซื้อโทรศัพท์
อันท้อง
โอ้ยฮ้อนเด้สิตกก็ตกมาเด้อผลเอ้ย
ไอ้มามัวกระเทยนั่นบ่ถึกเลข
อ้อ
มาแล้วนั่นมาแล้ว เจ้าของนาบ่นะ เออ
ป้าสายอาเทศอีติงอยู่
มันมันได้เรื่องแล้วเขา
ความรักของเราเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเปล่าสุกเรื่องสีทอง อ้ายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
บ่จ่ายมัน
เมื่อเดือนสิบสอง มันต้องคอยต้องมองทาง
ประมาณใบพันกีบใส่บ่ได้
ให้น้องมาเห็นแฟนสุขของ ทางกลางก็น้องโคเคียงข้าง
มันปรับลงวางราคายางหมื่นแปดกับหมื่นเก้า
สิญาฮอดจักโมง
บ้านกับผู้หานจันตีนะ ห้านวัฒนาปีนี้บ่เห็น
ตะเวนตก
ตะเวนตกดินเนาะ
คนเอาไปหาจันตี
สิพาเจ้ากิน
แต่คือปีแล้วเนาะ
ไป
จนว่า
วัฒนาน่ะ
จนมืดเห็นหุ่ง
คนนะจันตีบ่มี
จนเห็นหุ่งขึ้นจากหน้าหน้านะ
กับผู้มากเนาะเอ้าแม่กุ้งเอาคำเพิ่นไปช่องบาทเนาะไปว่าสิไปเปลี่ยนเอาคำ เห็นไหม เราตีราคาให้ว่า ว่าเราน่ะว่าบ่แม่นคำห้านลาวบาทนี่ เอ้าไปกุ้งค่อยมาซื้อนะห้านเจ้านี่แหล้วค่อยซื้อได้อยู่ไม่ใช่อัน
ฟ้าทองน่ะซัดขึ้นอะไรแล้วเนาะฮอดหกหมื่นแล้วบ่
เจ้าต้องซื้อเจ้าซื้อ
ทอง
ซื้อแล้วเจ้าต้องเก็บไว้
หกหมื่นปลายแล้ว
หกหมื่นป่ายแล้วสิไปขายบ่เนาะ
ซื้อเลย
สองร้อยปลายมันนะ
หักเข้านะซื้อในห้างแม่วอนนะไปขายเราก็บ่เคยถามเออเราบ่ได้สอได้
เราบ่เคยกี่โสอันน่ะ กำมันได้แล้ว
ห้านวัฒนาก็ไปก็บ่ได้นั่นได้เฮาว่าซื้อนั่นนี่แล้วก็เออเราก็บ่ได้ถามหาหยังได
เออ
เราบ่ได้ถามได้
ห้าสักปีก็ว่าอยู่เราอยากอันนั้นได
เราอยาก ทำขึ้นนั่นนี่เขาแห้งสอ
เออแม่นบ่บ่แม่นนะก็ยังว่าอยู่
ตอน ได้กำไรอยู่เด้ซื้อไว้
เขาบ่ซื้อพวกมันมันนะ แล้วละเบิ่งบัดนี้
บ่ได้ซื้อไว้ก่อนนะนี่น้องๆไฟไรมีเงินมีทองตุนไว้นะโอ้
เจ๊ตุ้งว่า
กำไรรุ่นรวนกำไรรุ่นรวน โอ้ยเห็นลืมอยู่ แต่บริเก็บได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย แมงมันนี่ขวกจะเผาแซ่บแซ่บบางนี่นี่อันนี้คือตัวแมลงมันนะคะนี่ มันเกิดจากด้วงจากตัวหนอนนะคะ
นั่งมายังว่าเก้า
เมื่อไรได้นะ ไปเมื่อไปเมื่อ เออไปเมื่อเนี่ย
ผู้บ้านไก่เมือนละจ้า อะเกี้ยวอ้ายเกี้ยว
เกี่ยวยังได้ตัด
ตัดตัดตัด โอ้ยตัดก็บริตัดธรรมดา เอาค้อยออกมาตัดน้ำนะ <laughs> ไปยาวไป เมื่อยบ่เมื่อยบ่สเล็กก็บ่ถือ
เมื่อยบ่เสียมาเกี่ยวข้าวซอยนี่ติ อย่าไปรับไปแล้วละต
<laughs>
ิ เออ
บ่เคยก็มาลองนะเราบ่เคยเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวซอยแน่
เกี่ยวของงามนี่นะของงามแท้ๆ
อู้ ย
เออ
เหลือผู้บักหลายหนึ่งหั้นก็เกี่ยวมาได้ประมาณสิบกว่าไร่
มาเด้อมาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อ
ข้าวงามดีเนาะ
งามเด้อของงามเจแหล่ได้ได้ขายด้วยจังหน่อยนี่
นี่มานี่ขายเลย
บ่ได้ยากผ่านสีจะขายเนาะ
เออ
<laughs> โอ้ยสิมาซอยแบกซอยหามอยู่พอได้กิน
จ้า
ไปอยากซื้อก็ไปแบกเขาแบกเลย
จ้า
เขานี่แล้วมันยังอันนั้น
บ่มัดไว้ซื่อๆ
โอ้ ยบ่มีแห้งสิเกี่ยวเด้พาขึ้นเทิน
ห่วยอีห่านี่บ่ทันได้เกี่ยวของเขา
อืม
เขาจะขึ้นเมื่อ
สิให้ก็เสียสิได้เสียน้ำตา
ขายน้ำเละ
อืมเอา
ให้น้ำเงิน
โอ้ย
ให้ซื้อได้
ซื้อเบิดจักบาท
ที่เบิร์ดตั้งหกร้อย
โอ้ยหกร้อย ใครอยู่อย่างหกร้อยยันหกพัน
ก็ได้ฝากมาย่อมใจอำมาลาเนี่ยพี่น้องว่าบ่ได้เฮ็ด
เออขอบคุณนะคะขอบคุณนายพังศรีเด้อ
อืมนี่
ไอ้พังศรีแล้วให้อันย่อมใจมาขอบคุณหลายๆ ห้าร้อยห้าสิบผู้คนยอมใจมา
นี่ดิ ขาดอยู่ห้าสิบบาท
ให้ ให้ให้อัน เอาซื้อยังก็ได้ให้บักกะแพกินห้าสิบบาทค่ามันเหล็กบอกเลขบ่ถือ
<laughs>
แม้นบ่มีค่าอิหยังพี่ไอ้บางทีบ่ให้มามึงแท้ อืม
มันเฒ่าแล้วก็ไปขอเลขนะมันซ้ำมันย่างกับผู้แห้งนะ
อืม มันแห้งเยาะเย้ยซ้ำบาทนี่โอ้ย
อืม หา
อยู่บ่พอฮอดร้อยปีก็ยังมาซ้ำเติมอีก
อยากให้คนมา
หากินนำหมา <laughs> วาสนาบ่ถือซ้ำ
สลัดถึงโง่หากินน้ำหมา
<laughs> จัก
โง่กว่าหมาอีกหมาตัวก็ยังเชื่อ
หมาตัวสัว
โอ้ย
หมาตัว <laughs> เราเห็นแต่ผีตัวอันนี้หมาตัว <laughs> มันบ่ได้แม่น
ขนาดบ่ได้ว่าออกคลิปไอ้เมื่อน่ะถ่ายไปถ่ายแต่เงินมันบ่แล้วก็แล้วเนาะแล้วก็ถ่ายอัน ถามบักกะแพบักแกคือแล้วก็เลยเงียบงุบงิบแหละ แต่มีก็มีคนหลายคนอยู่อันแชทมาถามจ้าโดนกินเป็นน้ำกันนะคะไม่ยอมเสียกินโดนกินคนเดียวจ้ะนะอืม
อืม
รอบนี้เสือกินพี่น้องบ่ได้กินเสือ
เรียบร้อยบ่
ยายรุ่นก็ว่าเสือเสือเพิงเพิงอืม
<laughs>
เออยายรุ่นบ่เคยซื้อเลขหลายมันนี่เพิ่นเบิดร้อยสิบสองร้อยสิบบาท
เออ เออ <laughs>
มาแต่ใจเฮ้ย
อันยายน่ะได้ขึ้นมาแต่ผู้เด้ บ้านขี้หูดเด้
เออ เออ
เราถือมาหลายงวดแล้ว
อืม
ปถูกนั่นแต่เพิ่นมาว่าเลขเสือก็เลขเพิ่งโอ้ยอย่ามาลาก็ได้แต่ของบักกาแฟว่าสิเลิกสิซื้อเลขแต่บักกาแฟ บอก ไปนำเลขกับยายรุ่นอีก
อืมเอาก็เลยถือกิน
บ่แน่มันเลขลาวต่อเนาะ
อืม
บ่แน่บักกาแฟมัน ต่อเลขลาวให้
ยังเสือมาอยู่เนาะ
ยังบ่ได้ยอมแพ้
<laughs> คนนี่แหละ อย่าไปโทษหมาเลย
โทษคนหลายคนก็โอ้ยเก็บเงินไว้แน่ชื่อตายตะเลขอีห่ามึงอย่ามาลา
อืม
อืม คนจนกับพึ่งหวยพึ่งโชคพึ่งลาภจ้า เออถ้ามันนั้นมันมาเหยียบซ้ำลงไปอีกค่ะทุกข์กว่าเก่านะคะ
เพื่อได้
อืม
อืมนี่แหละ
คนจนก็ชอบเล่นหวยคนรวยก็ชอบเล่นหำ
โอ้ ตายแล้ว แบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย
มันละเมื่อยน้ำชีวิตกระเทย
อืม
แตก
เกี่ยวประดับกระโดดจะประมาณนี้พี่น้อง มัดกัน อยู่บ่อยู่ตักสร้างหัวปอดมันนะคะว่าแม่นเข่าฉันเออ
อืม
อ่า
เรื่องของเรา
มาเกี่ยวซ้อยนี่ก็บุญมาตายแล้วนี่นี่นี่อืมเกี่ยวได้ก็สิเกี่ยวไป นี่อารมณ์บดีคือหนังหนานะจ๊ะ อืม
ถือเลขบ่ถือกระสไลให้หอดเขาพี่น้องเลย
เตะไปนำบ่
เออ เจ็บปวดเดี๋ยวโคอยู่
ได้ยินเสียงฮ้องมาว่าแม่นถูกเลขพี่น้องเอ้ยแท้ถูกกิน เฮาเลยอุตส่าห์มาว่า
นางสีกระไดหมูกูตายหมูกูตายสุเด็กหมูเด็กหมูอีห่าน่ะกระไดมันนำเลขหมูน้ำมัน
มันออกอันแปดเจ็ดบ่แม่นบ่
แปดเจ็ดกับเจ็ดแปด
เอาก็ซื้อกลับแต่ว่า
กับเจ็ดเจ็ด
นั่นแล้วยังว่า
เด็กหมูบ่
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดก็ถูกเลยเด้เลขหมู
โอ้ย นุทู
โว้ย
โอ้ยมันออกกราฟเลขหมูสีนั่น
เอามันไม่
ซื้อแต่สี่เจ็ด
เลขมันออกหยังเดี๋ยวนี้มันออกเจ็ดแปดหรือแปดเจ็ด
มันออกเจ็ดแปดแปดเจ็ด
มันออกเจ็ดแปด
แน่ก็กลับหรือก็ถูกเลยเด้คันซื้อแต่เลขหมู
เจ็ดแปด โอ้ยนุทู
เฮาว่าสิซื้อแล้วเฮาบ่มีโทรศัพท์
สามแปดเจ็ดแปดออก
โทรศัพท์เฮาตายเฮาว่าสิซื้อเลขหมูเจ็ดสี่เฮาเว้าอยู่ ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ด
มันก็ออกเจ็ดเจ็ด
เออ ซื้อกลับไปกลับมาก็ถูกเลยซื้อแต่เลขหมู
เจ็ดเจ็ด
พวกแย่เถ่าข้างบ้านมาซื้อนั่นน่ะนะโดนกินแล้ว เดี๋ยวทะกับ ปะทะกับปะเตะ
ถือขนาดออกลูกหมูน่ะถือไปเจ๊
บ่ถือแล้วก็บ่ได้ซื้อกลับ ฉันในบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งโอ้ยเมื่อยเด้ กำลังใจอยู่ไหนมาเร็วๆ
เอ้ย เกี่ยวข้าวมื้อเดียวก็เมื่อยละ
บ่ถึงงวดนี้ก็งวดหน้าเลยเนาะ
อืมมันสิไปไส
บอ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 ขนาดค่าซื้อแต่เลขไทยเลยพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่นั่งมักซื้อเลขกันจริงอยู่แต่นั่งซื้อเลขไทย
ที่ไปถูกทุก
อืม
ไปถูกทุกงวดแม่เขาก็เต้นอยู่ตัว
นานๆซื้อเลขไทยก็โดน
เจ้าบ่จัก
ซื้อไทย
แม่เขาก็เล่นของว่าซั่นย้านลูก
เนาะ
ซื้อถูกเจ้าก็เล่นของคือกันบัดนี้อ้าวจักไผสิดวงเออ
สรุปว่าเจ้าของไฟสิดีกว่ากัน
หวยก็ได้
เขาเจ้าก็ยันแม่ลูกถือ
อืม นี่แหละพี่น้อง ซื้อพอได้ลุ้นอย่าไปเสี่ยงเครียดกับมัน
ยังรวยบ่ได้
หวังรวยหลายก็บ่ได้จนกว่าเก่าอีก เล่นพอได้ลุ้นได้เฮนะพี่น้อง
ก็เสียดายได้นะถ่ายคลิปได้มือได้นะ
ห่วย เงินหกเจ็ดร้อยนี่ก็ถ่ายคลิปหลายคลิปหลายมื้อพู้นแหล้ว <laughs>
อดเอาอดเอา
จ่ายมาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยนี่จ่ายค่าแห้งมันนะจ๊ะ
จ้า
บ่ได้มาเกี่ยวซื่อๆเนอะ
เดี๋ยวจะจ่ายให้จ้า
เออ
เกี่ยวก็เกี่ยวอย่างน้ำขี้ต้มอีกบ่ ค่าแรงห้าร้อยโลด
ได้ค่ะ
มันนี่อีบุตรกับอีบุตรขาดนี่บ่มีเงินซื้อนี่
<laughs>
ซื้อน้ำมันไปก่อน เอาไว้รวยแล้วค่อยซื้อ
ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส เจ้าเก็บแมงมันก็หลายๆพี่น้อง หลายอยู่เด้อ เมื่อยดิใจก็อยู่ไปทั่ว
โอ้ เห็นน้ำขี้ต้มเท่ากับย่าง โอ้โห
ถือว่าได้หลายให้อยู่เดี๋ยว สามมือยัน แอบแสบอยู่ สองมือ หิวน้ำหิวในเด้ สิไปซื้ออีบุตรไม่อยู่อีบุตรนี่ตีแตกเลย บ่มีเงินซื้ออีบุตร
ซื้อเลขมาเลย
เอฟซีผู้บ่มากเลขซ้ำเขาสินั่งป้อย สมน้ำหนาเขาสิว่าอีหาโตมึงเอ้ยบอกแล้วหลายเถื่อแล้ว ว่าจะซื้อจะซื้อ
โอ้ยกับความหวังเนาะอยากโตขึ้น
เนาะ ต่อทุนเอาเงินต่อเงิน
อืม
มันเงินกินเงินนะที่มันตะอุก
ไปสิบ่ มันก็มีกินบ้างไงเนาะเฮ้ย มีได้แล้วก็มีเสีย อืม
เขาบ่ได้กินปิ้งลูกชิ้นดอกมอน
ลงมาหมอหนึ่งพี่น้องหมอหนึ่งเผา งัว เผางัวออกลูกมันมันกินแล้วบ่ ขึ้นไปงัวกินน้องมึงแท้ๆ อุตส่าห์บ่ให้ลงมาเกี่ยวข้าวเผาน้องงัว ไปไปจัดการ
ใช่ ก็จะเขาตัดอะไร
ยังบ่เห็นตัดเนี่ยตัดเป็นบ่ ฮะ
บ่เป็น
ให้ละสาวสอนบ่ เออ เฮียนไว้เฮียนไว้ มาได้ลูกได้เมียดิ
ก็เดี๋ยวเฮียนไว้เฮียนไว้หน้ากูใกล้สิเกี่ยวแล้ว
<laughs>
น้ำมันเฮีย ไหลโจกๆน้ำมันยังคือเฮียนั่นซิมอน มันมีผ้าอัดไปเนี่ย โอ้เป็นเหี่ยงออกจากขี้ตม
ตอนนี้จักโมงละห้าโมงละ
อัดได้
ห้าโมงสี่นาทีแล้ว
ห้าโมงสี่นาทีแล้วจ้ะ
มันอัดแล้วแต่มันเหี่ยเลยมันเหี่ยโจกๆอยู่ ออกนี่
กำลังใจ
เหี่ย เหี่ย
จากใครหนอ
ก็ได้ ฮะ
เนี่ยมันออกนะพูมันอ่ะ
มันบ่เลยลม
วันที่สี่พุ่น นี่เฮิง
ต้องฝากกระจุงอยู่เด้
เมื่อบ่ละหมู่มาการนะ บืนมาใหม่มาเหยาใหม่
ดีดบ่เนาะ
ตัดใจผู้จะขึ้นมาได้เด้อ
สองไห้บัดเดียว
จักดีดบ่ดีดจะลงให้นะ
ไปเก็บของ Go home. เออจะไปหาซื้ออีบุตรก่อน คำแล้วขึ้นไปหาเบังลูกบังเต้ากันพี่น้องเอ้ย ผูกลูกอยู่ ในสวน จัก บาดข้าเจ้าฮื้อก็เสียเอาลูกมาผูกท่าน กินเพื่องกินหญ้าใหม่ หญ้าแก่ ตัดเจาะเพื่องใหม่ๆน่าจะกิน จะออกทางไหนเรา ลูกจ๋าลูกแม่ มันมาบูหาเหยียบอ้อยดม ใครดอกลมบ่ได้เป็นหยังดอก มันบ่ได้ตาย มันบ่ได้กลุ่มกินยอดมัน นี่ มาแล้วผัดหลุด ผู้ใดมาปล่อยเลย ฮะ ผู้ใดมาปล่อยชุมเจ้า ไปเข้าคอกปะลูกปะ เข้าคอกปะ มันข้ามมาเลยนี่ ไปออกมา มามา ออกไปไป ไปเห็นอ้อยน้อยเขาลูก ออกไปไป อิ่มแล้วปะ ออกเลย คอกคอกปะ คอกคอกไป คอกคอกลูกคอกคอกคอกอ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 ิ่มแล้วเออ ออกออกมันค่ำแล้ว ออกเออหูจักทางออกทางเข่าเนี่ยแม่เว้ย ไปออกพอแล้ว อิ่มแล้วเอ็งเป้งเอ็งเป้งแล้วไปไปให้กินน้ำไป ไปกินน้ำเด้อ สอบเงินสอบทองเอ้ย ผูกได้พี่น้องผูกสงสัย พ่อใหญ่สร้างบ่ สิมีแต่พ่อใหญ่สร้างแหละที่คอยมาเบิ่งให้เนาะ สิมีแต่พ่อใหญ่สร้าง ไปไปกินน้ำลูก อิ่มอิ่มเป่งเป่งอิ่ม ขนาดเขาไปผูกในสวนแค่ลักสองลัก ยายลุน โอ้ยยายลุนกินเส้น ห้วยกินเส้นแต่ว่าหมู่จากชื่อแต่เลขกระแพ้ไปแล้วเพราะแต่ทั้งเลขกัน เลขเชื้อเลขผึ่ง <laughs> บอบอ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปด โว้ย เจ็ดหนึ่งกับแพ้ให้นะกับสามห้า เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันก็คล้ายกันที่จริงนะเนาะมันตัวเดียวกันคล้ายๆเลขเก้ากับเลขหกจังสินะ เห็นเฮ้ย แปดแปดเจ็ดแปด ตัวกระต่ายยายดุลบ่เคยซื้อเลขหลายขนาดนี้เบิร์ดสองร้อยสิบบาทแน่ เนี่ยไปถามยายเต้นแล้วไปได้มาไหนจังว่า ก็เลยซื้อนำสั้นกับบ่หลายดอกตอนแรกก็ว่าสิซื้อแต่เลขบักกะแพก็พอบ่ถือกระสร้างมัน
มาเอาเงินแล้วก็บอกมายืมเงิน
แล้วหยิบไปอยู่เงินหยัง
ไปหาหมอ
เออ
ไปซื้อ
เฮ้อ
ว่าไปบอกเขานะตัวเดียวตัวเดียวบัดบ้านบัดเมือง
มานี่พอช่องโตก็ช่องเลขสองน้ำซัดก็หกป่าไปหกคู่หรือหกสองสิบสองกับบนล่างอีก
โชคโชค
ไปลูกไปเข้าไปแล้วคอกไป มาพี่น้องจะดมมือเคยกินเกลือ เคยกินข้าวในมือ มือเช้าจะกินร้อย เนาะมือเช้าจะกินเด้อ มาแม่เขาพัก มามามันค่ำแล้วมา มาลูกมาเข้ามาเด้อมาเด้อ อ้อมไว้อย่างนี้สิค้างเป็ดหรือค้างไก่ อ้าวหว่านผักเสียนอึดมองว่าน มาหว่านผักเสียนมาอยู่นี่ บำนอกหัวสิบนำคอเขาลูกเขาเขาคอกลูกอิ่มแล้วเออเขาคอกเขาคอกเขาคอก มา สิเฮ็ดทางเขาไม่เพิ่นเพิ่น เข้าไปลูกเข้าไป เข้าคอก เข้าเข้าโอ้ยนอ แม่ลมบดีได้นี่นะ ผูกกระผูกตัวเดียวดอก ตัวนักกระปอย เข้ามาลูก ท้องท้องเข้ามาสอบท้อง เข้ามาพี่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 มาพี่ เป็นคนเท่าๆเงาเงาก็ชอบพูดกับรู้ อยากกินบ่ อิ่มแล้วยังสิอยากอยู่แน่หยาตาย พี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันเลยจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน